คนวันนี้เราจะมาดูการ battle กันนะคะที่การ battle กันสำหรับ battle ช่องเล็กได้สี่ช่องนะคะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มวิธีทำนะอ่าเราเข้ามาที่นะคะสำหรับคนที่ไลฟ์นะคะอ่าช่องหลักนะคะเราเข้ามาที่ห่วงสีชมพูนะคะกับห่วงสีฟ้ากดเข้าไปนะคะ อ่ากดเข้ามาแบบนี้นะคะเราก็จะเจอเพิ่มผู้เยี่ยมชมนะคะกดเข้ามาเพิ่มผู้เยี่ยมชมอ่าก็จะมีคำว่านะคะคำอ่าขอเพิ่มผู้เยี่ยมชมสูงสุดสามคน และอ่าเราสามารถตั้งค่าได้นะคะว่าเราจะให้ช่องเราเป็นแบบไหนเราก็มาที่ตั้งค่าตรงนี้นะคะฟันเฟืองด้านขวาเลยนะคะฟันเฟืองด้านขวาเลยนะคะอ่ากดมานะคะอ่าพอกดมาตรงนี้นะคะเราก็จะเจอคำว่าแผงนะคะแผงก็คืออ่าเจ้าของช่องนะคะคนเจ้าของช่องไลฟ์นะคะจะจอใหญ่และสามช่องเป็นผู้ร่วมก็จะจอเล็กนะคะแต่ถ้าเรามาที่ตารางนะคะอ่าทุกคนถ้าเข้าไปสองคนก็จะแบ่งครึ่งใช่ไหมคะถ้าเข้าไปสามคนสี่คนก็จะทุกช่องอะค่ะก็จะจอเท่าๆกันนะคะเป็นตราเป็นตารางนะคะอ่านี่ค่ะ layout คงที่ถ้าเราอ่าจะกดมาตรงนี้นะคะกดมาที่แผงเขาก็จะเขียนว่าสลับไปใช้ layout หรือไม่นะคะตามนี้เลยถ้าเราจะสลับนะคะเนี่ยแหละค่ะเราก็สามารถสลับได้เลยนะคะถ้าเราอยากให้จอต้นฉบับนะคะเห็นไหมคะเนี่ยค่ะอ่ะ ถ้าจอต้นฉบับอย่างเงี้ยค่ะต้นฉบับจะจอใหญ่แล้วก็จอช่องเล็กจะสามช่องนะคะช่องเล็กก็จะเป็นจอเล็กนะคะแต่ถ้าเรานะคะไปตั้งค่าใหม่นะคะอ่ะมาที่เยี่ยมชมนะคะแล้วก็มาที่ตั้งค่านะคะอ่าแล้วก็มาที่ตารางนะคะอ่าสลับหรือไม่อ่าสลับนะคะเห็นไหมคะทุกคนตารางก็จะเป็นแบบนี้นะคะอ่าช่องทั้งสี่ช่องก็จะเท่ากันหมดเลยนะคะโอเคนะคะใครอยากจะ battle แบบไหนก็สามารถเลือกได้สองแบบนี้นะคะครูฟ้าแม่มดออนไลน์ค่ะ